เมื่อเมียหมดความอดทนกับผัว ผู้หญิงอ่ะเป็นเพศที่มีความอดทนสูง ถ้าได้รักใครแล้วเนี่ยจะให้ใจไปเต็มร้อย การแสดงออกก็จะชัดเจน รักมากก็จะโทรหาบ่อย ส่งข้อความว่าห่วงใย เอาใจใส่ผัวเป็นอย่างดี ถ้าผัวทำตัวเป็นคนลึกลับ กลับบ้านไม่ถูก ส่งข้อความไปก็ไม่อ่าน โทรหาก็ไม่รับ ไม่ติดต่อกลับ ไม่รู้ไปอยู่กับใคร ปล่อยให้เมียเป็นห่วง แล้วก็ทำแบบนี้ประจำ วันหนึ่งถ้าผู้หญิงหมดความอดทน เขาก็จะเลิกโทร เลิกส่งข้อความ เลิกตาม แล้วก็เลิกห่วง ผู้ชายหลายคนรำคาญเมียตัวเอง ว่าทำไมชอบบ่น ชอบบังคับให้ทำนู่นทำนี่ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า เขายังรักคุณอยู่ ยังแคร์คุณ ยังอยากอยู่กับคุณ อยากเห็นคุณได้ดี อยากมีชีวิตคู่ที่มีความสุข แต่ถ้าวันหนึ่งเมียคุณเลิกบ่น ไม่บังคับคุณอีกต่อไป แสดงว่าเขาเลิกแคร์คุณ เลิกสนใจ หมดความอดทน แล้วก็พร้อมที่จะเลิกกับคุณ พี่เองก็ผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว เข้าใจเรื่องนี้ดี ก็อยากบอกผู้ชายทุกคนให้รู้ไว้ ถ้าเมื่อไหร่ที่เมียไม่โทรตาม ไม่แคร์ ไม่หึงหวง ไม่สนใจ เฉยเมยกับคุณ แสดงว่าเขาคืนความอิสระให้กับคุณ ปล่อยมือจากคุณไปแล้ว ที่เขาทำแบบเนี้ยไม่ใช่เขาไม่รักคุณ แต่เขาจำเป็นต้องไป เพราะคุณไม่เห็นคุณค่า ไม่เห็นความหวังดี ตีราคาความรักต่ำเกินไป เมื่อเมียคุณทำใจได้แล้ว เขาจะไปจากคุณแบบไม่หันหลังกลับมาอีกเลย